กอหนึ่งมีตั้งหลายดอก เห็ดหน้ายายมีมีแต่เป็นกอๆพี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ส่องอีสานบ้านดุงกับยาย ยายสิพามาหาเก็บเห็ดอยู่ค่าคือเก่าล่ะพี่น้องมาป่าเก่าป่าเดิม ป่าของยายเองเมื่อวานนี้มาก็ได้เครื่องกระตา มื้อนี้ว่าสิมาหาเล่มเบิ่งบ่เทื่อบ่เห็นมื้อนั้นว่าซั่น มาลุ้นไปนำกันพี่น้องว่ายายสิได้ เห็ดพอแกงบ่มื้อนี้ เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกหนัก เมื่อคืนบ้านนี่ก็ตกหนักคือกันพี่น้องมาลุ้นเบิ่งว่า อีกจักหกเจ็ดมื้อนี่ เห็ดสิออกเต็มป่าบ่ ปกติถ้าฝนตกแห้งๆสิเห็ด สิออกเต็มป่า เบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้ดอกแรกแหกมัน รู้สึกไม่มีดอกเดียวเนาะบัดนี้ ย่างหาโอ้ จักสิมีบ่มีพี่น้องเมื่อวานนี่ก็ เล่มเอาว่ามันเบิดคัก โอ้ยงามอยู่ตัว โอ้ยคันถือฝนมึงไง เห็ดเกิดแต่เมื่อวานมาก่อนนะพี่น้องเห็ดบ่ใหญ่ แห้งแล้งซะเหลือเกิน มาเมื่อคืนที่ฝนตกมาใส่ นี่ก็เขามาเบิ่งซื่อๆว่าจักสิได้บ่ได้ว่าซั่น บ่ใหญ่พี่น้องเพราะว่าฝนบ่ตกใส่ พอไปซื่อๆ โอ้ย บ้านน่ะยายก็มันบ่เห็นค่ะ สงสัยสิบ่ทันได้โผล่ อีกหมู่หนึ่งพี่น้อง ปาดอย่างงามเลย ก่อหนึ่งมีตั้งหลายดอก เห็ดหน้ายายมีมีแต่เป็นกอๆพี่น้อง มาทะลุนเมืองอาทิตย์หน้าพี่น้อง ฝนตกหนักมาสองมือแล้ว นี่ก็บ่ค่อยได้หลาย นี่ออกออกได้งวดก้อนผลได้นี่พี่น้อง เห็นอีกแล้วหมู่นึงพี่น้อง โอ้ยจะหน้าแตกเบิด เห็ดแห้งเห็ดแล้ง มื้อวานยายก็บ่เห็น โอ้ยเห็ดเนี่ย เห็ดหมู่ใหญ่เห็ดแห้ง มาลุ้นต่อไปนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเห็ด ฝนตกแล้วบาดในบ้านยาย เดือนพฤษภาคมปีหกห้าพี่น้อง ต้นต้นเดือนแล้วล่ะไปหอดวันที่สิบแล้วโอ้ยฝนเห็ดนะ โอ้ย ยังบงเกิดกินพี่น้อง ขาบ่ยั่งเลย โอ้ยเลาะปลา จะเนี่ยกินขา เก็บไปในป่านี่ยายก็ได้เห็ดเท่านี้ล่ะ สิพาไปลุ้นเบิ่งป่านั่น สิได้เติมกันบ่ เขามาหาในป่านี่พี่น้อง บ่ทันได้เห็ด เห็นเห็ดผึ่งขมหรือว่าเห็ดยูคาจักดอกเลย นี่บ่น้อออกบ่น้อ บ่มีกระทารุ่นเบิ่งเทือไหมพุ่นละอาทิตย์หน้า อู้ โอ้ เห็นสองดอกพี่น้อง โอ้มีสองดอกจุบเจือแห้งๆ สองดอกแห้งๆโอ้ยขา โอ้ยมันก็ได้สองดอกพี่น้องปลานี่ ละพี่น้องมื้อนี้อีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พน้องมาเก็บเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดผึ่งขม ก็ได้เท่านี้ละพี่น้องมาเมื่อวานนี่ก็ได้ก็ได้เท่านี้ ได้มื้อละหน่อยๆเพราะว่าเห็ดบ่ออก ฝนตกบ่แห้ง แห้งแล้งซะเหลือเกินบ้านยายพี่น้อง อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี มาเมื่อคืนนี่กับเมื่อคืนวานนี่ ฝนเริ่มตกแล้วพี่น้อง ถามมาลุ้นเบิ่งเทื่อใหม่ เทื่อนั้นเป็นเทื่อที่หกบัดนี้เทื่อต่อไปพี่น้องอันนี้เทื่อที่หาได้ ได้เห็ดยูคาบ่ถึงกะตาเมื่อละครึ่งตา นี่เทื่อที่หก ฝนตกเทื่อที่หกสิออก คาดว่าคือสิออกอยู่ดอกเพราะว่าฝนตกมาสองมือหนักหนักเลย ตกเมื่อคืนนี่ก็เบิดคืน มาลุ้นไปนำกันเบิ่งพี่น้อง เทื่อหน้าสิได้หลายหรือสิได้หน่อย คาดว่าคงสิเต็มป่าพุ่นละ มื้อนี้ก็ฝากคือเก่าละพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยายนำแน่เด้อจ้า เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยาย ยายก็สิมาเก็บเห็ดเก็บ เก็บเห็ดยูคาให้เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะ มื้อนี้ก็เข้าบ้านก่อนพี่น้อง ไป